สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ intro กันนะครับ บน Android นะ แอปที่เราต้องมีก็คือ อะไรวะ เนี่ยไอ อะไรวะ Image Photo ไม่ใช่มั้ง ช่างแม่ง อันเนี้ย อันเนี้ย เออ เนี่ย ไอแอปอันเนี้ย เออ นะ แล้วอีกแอปหนึ่งที่ผมใช้นะ ก็คือไอ เอ เอ็ม ดี เนี่ยนะ อืม สองอันนี้ก็หาโหลดได้ใน Play Store นะ นะครับ นะ แรกเขาเข้าไปในไอ้นี่เลยนะ เออ ในแอปเนี่ย แล้วเราก็กดตรงเนี้ยไอ้ รูปเพย์แล้วก็บวกตรงข้างซ้ายว่ะ ข้างขวาดิ ข้างขวา เนี่ยกดเข้าไปเลย แล้วคลิกไปที่นี่ อะไรล่ะ ดินสอนะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่อันแรก แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาแบบไหน สมมติว่าผมจะเลือกเอา เอา ยังไง เอาอันนี้แล้วกัน กดเข้าไป แล้วก็กดถูกต้องนะ กดแล้วเราก็ถูกต้องเลย แล้วกดต่อแล้วเราก็จะเลือกเพลง แล้วเลือกเพลงในคลังของเราก็คือตรงนี้ด้วย ใช่ดิ เลือกเพลงนี้ โอเค นี่เลือกเพลงในเพลงของเราหรือจะมีมาให้นะ สมมติว่าผมเลือกอันนี้กัน ต่อเลย แล้วเราก็เลือกภาพ โอ้ย ทำไมช่างมีน้อย อะไรวะเนี่ย เออภาพ ภาพ สมมติผมเลือกไอ้พวกนี้แล้ว นี่ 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 ตัวนี้แหละ นี่ แล้วก็รอมันโหลดก่อน แอปนี้ต้องใช้เน็ตด้วยนะ โอเค แล้วเราก็ <coughs> ให้พิมพ์อะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเลย ไม่ว่า อีนี่แล้วกัน เออ แค่นี้แหละ เออ เสร็จ เสร็จยังไง ตรงนี้ นี่ เสร็จแล้ว แล้วคุณก็ ก็ ก็กดตรงเนี้ย ขวาสุด แล้วก็รอประมวล ไม่นานมากนะ ถ้าผมเข้าใจแบบนี้ก็คือ ผมไม่ค่อยนาน ไม่มาแหละ มั้ง นี่แล้วกดตรงนี้ไปเลย ขวาสุดนะ ข้างบน รูปเพลนั่นแหละ แล้วก็รอมันขึ้นมานะ นี่ไง เนี่ย รอมันขึ้นมา ค่อนข้างนานนะครับ มาแล้ว นี่ ปกติเราจะกด play เพื่อทดสอบดู แล้วก็กดเข้าไปดู ผมก็ไม่ดูนะครับ เนี่ย แล้ววิธีโหลดเนี่ย ถ้าเรากดดาวน์โหลดตรงนี้ใช่ไหม มันจะให้เราซื้อ ซื้ออะไร ลองกดไปดูดิเขาดูดูดู อะไรสักอย่างไง ช่างมันเถอะ นี่วิธีโหลดของผมก็คือกด play แล้วก็เนี่ยเลือกไอ้นี่ เอ เอ็ม ดี เนี่ย แล้วเราก็กดโหลดไปเลย ชื่อไฟล์เหมือนกันนี่ นี่ แล้วเราก็โหลดไปเลย นี่ แล้วเราก็จะได้ intro ของเราแหละ แล้วก็รอจนเสร็จแล้วมันก็จะเล่นได้ละ